ท้องฟ้าตุลาคม 2568 มีอะไรให้ดูบ้าง ปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาด เดือนตุลาคมปีนี้ท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับนักดูดาวและคนรักดาราศาสตร์คุณพลาดไม่ได้เลย แต่ที่น่าสนใจคือมีปรากฏการณ์บางอย่างที่อาจจะทำให้คุณต้องต่างความคิดเห็นกันได้เลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 6 ตุลาคม 2568 ดาวเสาร์เคียงจันทร์ ใครที่ชื่นชอบการสังเกตดาราศาสตร์ไม่ควรพลาดเหตุการณ์นี้ ในวันที่ 6 ตุลาคมดาวเสาร์จะปรากฏอยู่ใกล้กับดวงจันทร์ทางทิศตะวันตกเวลาประมาณ 1 นาฬิกาจนถึงรุ่งเช้าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการถ่ายภาพหรือสังเกตด้วยตาเปล่า 14 ตุลาคม 2568 ดาวพฤหัสบดีเคียงจันทร์ อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ ในวันที่ 14 ตุลาคมดาวพฤหัสบดีจะปรากฏอยู่ใกล้กับดวงจันทร์ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเวลาประมาณ 0:30 น.จนถึงรุ่งเช้าสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมตั้งเวลาเตือนไว้ล่วงหน้านะครับ คืน 21 เช้า 22 ตุลาคม 2568 ฝนดาวตกโอไรออนิด แล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอย ฝนดาวตกโอไรออนิดหรือฝนดาวตกในกลุ่มดาวนายพรานจะปรากฏขึ้นในคืนวันที่ 21 ตุลาคมต่อเนื่องถึงรุ่งเช้า 22 ตุลาคม คาดว่าจะมีอัตราการตกสูงสุดเฉลี่ยประมาณ 20 ดวงต่อชั่วโมง แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมถึงมีผู้คนบางกลุ่มที่เชื่อว่าฝนดาวตกครั้งนี้อาจจะมีอัตราการตกสูงกว่าที่คาดไว้ คุณคิดยังไง วิธีชมฝนดาวตกโอไรออนิดหากคุณต้องการชมฝนดาวตกครั้งนี้แนะนำให้เลือกสถานที่มืดสนิทปราศจากแสงรบกวนหรือห่างจากแสงเมืองให้มากที่สุดเวลาที่เหมาะแก่การสังเกตการณ์คือหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนื่องจากเวลานั้นกลุ่มดาวนายพรานจะปรากฏบริเวณกลางท้องฟ้าทำให้มองเห็นฝนดาวตกได้ชัดเจน แต่ที่น่าสนใจคือฝนดาวตกโอไรออนิดเกิดจากอะไรมันเกิดจากโลกเคลื่อนที่ตัดผ่านเส้นทางการโคจรของดาวหางฮัลเล่ที่หลงเหลือเศษฝุ่นและวัตถุขนาดเล็กจำนวนมากทิ้งไว้ในวงโคจรแต่มีคำถามที่น่าสนใจว่าทำไมถึงเศษฝุ่นและวัตถุเหล่านี้จึงสามารถสร้างแสงว่าคล้ายลูกไฟได้มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นนะครับ 25 ตุลาคม 2568 ดาวแอนทาเรสเคียงจันทร์ในวันที่ 25 ตุลาคมดาวแอนทาเรสจะปรากฏอยู่ใกล้กับดวงจันทร์ทางทิศตะวันตกหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าจนถึงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาเหมาะสำหรับการสังเกตกับครอบครัว 30 ตุลาคม 2568 ดาวพุธอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุดในวันที่ 30 ตุลาคมดาวพุธจะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ไปทางทิศตะวันออกมากที่สุดสามารถสังเกตได้ทางทิศตะวันตกเวลาประมาณ 18:30 น.จนถึงเวลา 19:19 น.ตลอดเดือนตุลาคม 2568 ดาวหางเลมอนและดาวหางสวอนสำหรับใครที่สนใจดาวหางตลอดเดือนตุลาคมนี้คุณสามารถติดตามดาวหางเลมอน C/2025 A6 Lemmon และดาวหางสวอน C/2025 R2 Swan ได้ดาวหางเลมอนจะปรากฏทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือช่วงรุ่งเช้าในขณะที่ดาวหางสวอนจะปรากฏทางทิศตะวันตกช่วงหัวค่ำอย่าพลาดนะ สรุป เดือนตุลาคม 2568 เต็มไปด้วยปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นแต่มีบางปรากฏการณ์ที่อาจจะทำให้คุณต้องต่างความคิดเห็นกันได้เช่นฝนดาวตกโอไรออนิดที่มีผู้คนบางกลุ่มเชื่อว่าอาจจะมีอัตราการตกสูงกว่าที่คาดไว้หรือแม้แต่การที่เศษฝุ่นและวัตถุจากดาวหางฮัลเล่สามารถสร้างแสงว่าพายลูกไฟได้คุณคิดยังไง มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นนะครับ